ดูครับ ได้ ลงกรงบินนะครับ ก็ได้ออกกำลังกายนะครับ ดูนะครับเพื่อน ดูนะครับได้บินออกกำลังกาย นกเขาจะได้มีกำลังนะครับ ลดความเครียดในตัวนกนะครับ กรงนี้ก็จะยาว 3 เมตรนะครับ ให้เขาได้บินออกกำลังกายนะครับ ลดความเครียดให้นกนะครับ นกก็จะมีสุขภาพ ที่ดีนะครับ และแข็งแรงนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็จะให้บินอยู่ประมาณ 3 วันนะครับ 3 วันถึง 4 วันนะครับ แล้วแต่นะครับ นกจะได้กำลังนะครับ ให้เขาบินนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นวิธีการเลี้ยงนก นะครับ นกกรงหัวจุกนะครับ ให้เขาบิน ออกกำลังนะครับ